ลมแรงมากนะ เรามาอยู่บนยอดเขาก็ลมแรง ทางลง ไปชั้นล่าง บางคนก็มาดูเห็ดอยู่แถวนี้ก็มี เป็นแหล่งจุดชมวิวของภาคอีสานเรา ก็เป็นแหล่งสกี หน้าหิมะนี่เขาก็จะเป็นแหล่งแข่งสกีกันตรงนี้ ผู้คนจะเยอะมาก โรงแรมนี่เต็มเลยถ้าไม่ได้จองไว้เนี่ย เรามาอยู่บนยอดเขา รอบๆเขาก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ ลมแรงมาก หนาว หนาวมากค่ะดูมือ มือแดงไปหมดเลย ลมแรงมาก เพื่อนแอคชั่นถ่ายรูป
Yung kuha mo sa akin maliwanag ah.
วันนี้วันจันทร์เขาปิดหมดจ้ะ ปิดทุกวันจันทร์เราก็มาถูกวันซะด้วยสิถูกวันที่เขาปิด ไม่ใช่ถูกวันที่เขาเปิดนะมาถูกวันที่เขาปิด อ่าเพราะว่าคนฟิลิปปินส์เขายังมาเที่ยวก็เลยไม่ได้ดู ไม่ได้ดู ว่าเขาเปิด แม้กระทั่งกระเช้าเราก็ ไม่ได้ดูวันว่าเขาเปิดวันไหนคิดว่าเขาเปิดแล้วก็เลย สรุปก็ยังไม่เปิดน่าจะเป็นเดือนหน้าใช่ ก็เลยอดนั่งกระเช้ากัน ลงไปดูข้างล่างเดี๋ยวขับรถไปดูเอง เพื่อนอยากจะนั่งกระเช้าลงไปชั้นล่าง แต่เขาไม่เปิดเนี่ยอยากนั่งมากเลยแต่มามาเขาปิดฝาเขามาแล้วก็ปิด กระเช้าสกีจ้ะ ก็ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเขาเปิดตอนไหน เขาคงจะเป็น ช่วงหิมะลงแล้ว จะ นั่งกระเช้าขึ้นมาสกีลงไปข้างล่างเนี่ย ขึ้นไป ก็จะเป็นลงไปข้างล่างนั้น มาผิดวัน wrong day <laughs> wrong day they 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 are closed. <laughs> No problem, take picture. Yeah, terve terve terve. Yeah. <laughs>
Pala.
<laughs> ฉันคนเวท รอลิฟต์ขึ้นมารับ
Pag natin.
กลับแล้วไปเที่ยวที่อื่นต่อ
Kaya natumba dyan sa Sa'yo.
Vice ganda na to.
Ipasa mo na lang.
ไปเที่ยวที่อื่นต่อ เราอยู่ชั้นสาม
Ang ganda nung kay Yumi, oh.
Oo, ganda ng cellphone.
อยู่ใต้ดินไม่ใช่ชั้นสามเราอยู่ชั้นสาม
Samsung yata yung kay Yumi.
Samsung ba yan? Hindi. Parang ano, ah, ano tawag dun? Honor?
ฮะ
May honor ka ka ba?
<laughs> No problem. Look very scary. <laughs> น่ากลัวมันลง มันลงไอ้นี่ลงเขา
Ipasa mo yan, Yumi.
Ang ganda ng kuha niya.
Sabi niya sa WhatsApp, ipasa sa atin. Oo.
Doon sa ano, group chat.
Hindi natin.
ลงเขาลงเขา
Sa group chat, kasama si Timo.
Oh, yun yung
Yung, yung ginawa niya. Kasama si Timo.
เป็นเมืองเล็กๆเราก็หาที่กินกาแฟกัน เราก็ไปกินในโรงแรม โรงแรมใหม่ เพิ่งมีเพิ่งเปิด ได้ไม่นาน ก็จะไปหากินกาแฟกันตรงนั้น เมื่อกี้เราอยู่บนเขาเราไม่ได้กิน กลับมากินข้างล่างเอา โกลีจ้า มาผิดวันเลยเงียบเหงาวังเวง